เจอปลาเล็กก็เปลี่ยนตัวเล็ก เปลี่ยนเป็นเล็ก เป็นกบจิ๋ว โอ้ยขึ้นไม่ไหว เอาก่อนแล้วก็ได้แล้วมั้งพี่ <laughs> เฮ้ยชึบเรียบร้อย ที่หลวงแล้วผม อุ้ยกัดแล้ว อุ้ย นั่นไง ตีหมดครับ streetfishing อ้าวเกี่ยวเลย เห็นไหมครับเมื่อกี้กัดนะครับ เห็นตัวเลยแต่กัดโดนหางนะ ไม่น่าจะเอาแล้วครับเพราะว่ากระตุกออกจากปากเลย ถ้าปล่อยให้กลืนอีกสักนิดน่าจะ ไม่แน่นะครับเมื่อกี้ มันมันตัวเล็กอ่ะ <laughs> เหยื่อผมก็เล็กมากแล้วนะ ถ้าไซส์ครึ่งโลขึ้นนี่คือ ถ้ากัดโดนนี้ยังไงก็ ผมว่าวัดได้เลยนะ เมื่อกี้มันตัวเล็กไงครับมันเลยกัดได้แต่ขา พอกัดขาลากแล้วมันกระตุกมือกึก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 ผมก็เลยวัดสวนเลยครับ อืม โอ้กัดนะครับเมื่อกี้ ลากเร็วไปหน่อย นั่นไงกัดแล้ว ผมปล่อยเลยนะครับครั้งนี้ โอ้ย เปลี่ยนเป็นเล็กกว่าเดิมนะนี่ก็ เล็กแล้วนะครับ หกจุดห้า กรัมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เอ่ออันนี้ ประมาณสี่เซนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวสอง สองเซนครึ่ง สนุกแน่ทีนี้ นี่ครับ เป็นกบจิ๋ว ลองดูทีนี้ แต่ตีไม่ค่อยออกนะครับที่ผมไม่ค่อยใช้ <laughs> พี่สวัสดีครับ <laughs> ตรงนี้เขาเหวี่ยงเบ็ดได้ไหมเนาะ โอ้พี่เขามาตีปลาเหมือนกันเนาะ <laughs> มาหาหยอกปลาช่อน
หาปลาช่อน ผมเห็นตรงนั้นมันกบอยู่ตรงนี้นะ ปุ๊บปุ๊บอยู่เลยข้างทาง
โอ้
เดี๋ยวไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่า
เป็นไงบ้างพี่ได้ไหม
พอดีไปตกอยู่ตรงแพนะเขาหวง วันนั้นที่ผมตกอยู่นั่นเพราะว่าเขาหวงเนาะก็เลยขยับขึ้นมาตรงนี้
อ๋อเหรอ
ขึ้นมาตีวันแรกเลยเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
นี่ผมเห็น
น้ำมันนิ่งแล้วไงพี่
เห็นเห็นปลาช่อนเมื่อเช้าเขาเปิดบานเนี่ยเขาเปิดบานแล้วน้ำมันไหลมันเริ่มนิ่งแล้ว
น้ำมันไหล
เมื่อเช้าน้ำไหลแรงนะตรงนี้
อ๋อ
ตอนนี้เขาเปิดบานแล้วสงสัยเขาจะปิดบานเนี่ย
ปิดแล้วพี่เพราะเมื่อวานนี้นิ่งเลย
ปิดบาน
แต่เมื่อเช้านี้เปิดใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยปลาช่อนมันอยู่ตรงหลักผมเห็นอยู่ปุ๊บปุ๊บมันไล่สวบไปปลาเล็กอยู่
อ๋อ
แต่ไม่รู้จะมีที่ตีหรือเปล่าลองลองดู
ลองดูก่อนพี่
อันนี้ก็ตกเอาแต่ปลากระมังนะเนี่ยปลาขาว
<laughs> ได้ไหมพี่
สองโลสามโลนี่แหละ
โอ้ สองโลแล้วเหรอ
เออมาประมาณสามสี่โมงเช้าแล้ว เข้าไปฝายเมื่อเช้า
ว่าอยู่ผมวันอาทิตย์ผมไปเดินหาพี่อยู่ไม่เห็นละ
เนี่ยพอดีเขามาบอกว่าหวงเขาก็เลยขยับขึ้นมา
โอ้ยอยู่ ใครเนาะว่ะ
ไอ้ผู้ช่วย
ปะโถ
เออมันน้ำไหลจะหวงทำไมเอา
ดูนะครับ อู้เยอะๆพี่โอเค ใช้ได้เลยพี่
ว่างๆก็เข้ามาตกหน้าดินตรงนี้แต่ว่าน้ำมันไม่ไหลเลยทีนี้เขาปิดบานแต่น้ำนิ่งๆอย่างนี้ดี
ครับ ถ้าน้ำไม่ ดีเหรอ
ดีเพราะว่ามันเหยื่อมันปล่อยมันเข้าไวเด้
ดีอ๋อ
ผมก็ไม่มีเวลาเราพวกนี้ก็ทำงานส่งของแล้ว
ผมนึก ครับ
พอดีวันนี้ของไม่มาก็เลยไม่ได้ไปส่ง
ผมนึกว่าน้ำไหลจะดีกว่า
น้ำไหลมันมันก็ดีดีดีคนละอย่าง
อ๋อเพราะวันวันอาทิตย์ผมว่าจะเข้าไปนั่งเล่นกับพี่หาไม่เจอแล้วไม่มีใครมาใช่
ตรงนี้นะ ตรงนี้มันเข้าไป
ตรงนี่แหละข้างแพที่
มัน อืมมันเขาบอกว่ามันอนุรักษ์อะไรนี่แหละหวงอะไร
ถามพี่นะ
มาบอกเขาแตกอะไรไม่รู้ผมก็เลยว่าเออหวงตัวนี้ก็เคยขยับขึ้นมาตรงนี้ ตัวดึกๆก็มาตีกัน
เมื่อวานผมก็ไปตีด้วยล่ะเขาก็ไม่เห็นว่าไง
ตี เนี่ย
ครับ
หน้าดินนี่เลย
ไม่ไม่ตีเหยื่อเนี่ย
โอ้ตีเหยื่อนี่ไม่เป็นไรถ้าตกหน้าดินตกปลาขาวปลากระมังเนี่ยเขาจะนี่ดอด
อ๋อเหรอครับ อ๋อต่อแล้วจะได้แล้วมั้งพี่
อยู่แล้วมั้ง
อ้าวเงียบ
ทัน
อย่างอย่างเมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าวัดนี่ทันไหม มีมีสิทธิ์ได้ไหมพี่
ก็มันไม่ทันเลย <laughs> มันเอามันไม่ทัน
อ๋อ ผมก็ชวนคุยซะ <laughs> อุ้ยโทษที
ถ้ามัน ตึกๆต่อเนื่องมันก็จะอยู่อยู่นี่มันมันดอดแค่เล่นเหยื่อเล่นไหน
อ๋อ คันกี่ฟุตแล้วนี่พี่
เก้าฟุต
เก้าแล้วอ๋อ
เก้าหมดทั้งสี่คันเลย ดอดดอดเฉย
คันของอะไรเนี่ยพี่สวยดีนะ
ของหมาป่า
อ๋อ
แต่มันเก่าแล้วแหละมันหลาย
อุ้ยนี่ไงลูกปลาไอ้นี่
อืม แต่อันนี้ของใบสัน
อ๋อใบอ๋อไอของผมนี่เหรอ
นะใบสันนี่ อ่าอันนี้หมาป่าหมดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนแล้วพี่ตอนแล้วพี่
อยู่ไหม
อยู่แล้วนี่อยู่แล้ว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  <laughs> เฮ้ยชึบเรียบร้อย
สงสัยจะไม่อยู่
เอาละครับโอ้ผมก็สร้างสถานการณ์ให้พี่
ว่ามันรู้สึกว่ามันเบาไหม
อ๋อฮะ
มันเป็นตัวเล็ก
ได้ไหมมีตัวนะพี่มีไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่
เมื่อเช้ากินอย่างดีเลย
โอ้
ช่วงประมาณสี่ห้าโมงเช้าเอาเกือบไม่ทันนะ
อ๋อละครับ
ติดต่อกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เลยบอกว่ามาตกตรงนี้จะมาตามหวงตรงนี้เด้อคือว่า
โอ้ยไม่ห่วงแล้วตรงนี้มันที่เขาเรียกอะไรนี่
อันนี้มันเป็น
ที่หลวงแล้วนี่
น้ำจับจะแตก
อุ้ยกัดแล้ว ปั่นนี้หมามาเมื่อกี้พี่โอ้ย อุ้ย นั่นไง
เนี่ยมันมันอยู่ตรงนี้แหละ
วิ่งไหมวิ่งไหม
มัน
โอ้ยคายแล้วมั้งนี่ คายแล้ว ขายแล้วครับอ๋อเสียดาย เมื่อกี้ก็มัวแต่โม้ พี่เดี๋ยวผมลองเดินไล่ๆตะลิ่งนี่กัน
เออลองลองดู
<laughs> เดี๋ยวมาเล่นด้วย โอ้ยได้ที่แล้วตัวนี่ผมจะได้มาเสียมแรมด้วยคือกันด้วยนี่ ไปเอาคันหน้าดินมาปั้นเล่นด้วย
เวลาผมไม่ได้มากลับมาเลย
ครับ
ผมมาตอนเช้าผมไม่ว่างหรอกผมไปส่งของ
อ๋อฮะฮะฮะ
ช่วงบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่นะถึงจะว่าง
โอ้ครับครับ
ถ้าเป็นวันธรรม
อืม อู้ ไม่โดนนะครับ อืม อืม เมื่อกี้กัดนะครับ
Okay.
กัดเลยไม้แรกแต่ไม่โดนน่าจะตัวเล็กอ้าวกัดอีก พี่เขากลับแล้วนะครับ มันกัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ที่ตัดสินใจว่ากลัวมันคาย อืม ได้จนได้ครับ อือหือ พี่ ช่อน นี่ครับอยู่ริมตลิ่งเลยนะครับ เย้วันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ มีตัว ถ่ายรูปคู่กับคันหน่อย นี่นะครับ ครับตัวอ้วนๆเลยนี่เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเก็บ ใส่กำลังสวยแถวแถว ใกล้ๆไม่ถึงครึ่งโลหรอกครับใกล้ๆเต็มที่ก็สี่ขีดประมาณนี้ กินเหยื่อ กบจิ๋วนะครับ <laughs> โอเคครับ